Urban เจอนั่น วันนี้เรามาเจอกันที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์หรือสถานีกลางบางซื่อ ซึ่งวันนี้เราก็จะพามาเจอไอเทมใหม่ นั่นก็คือ TK Mini หรือตู้ยืมคืนหนังสืออัตโนมัติจาก TK Park ตอนนี้น้องได้ย้ายบ้านมาอยู่ที่สถานีกลางบางซื่อแล้ว ซึ่งบอกเลยว่าถูกใจนักอ่านและคนรักการเดินทางสุดๆ เพราะทำให้ยืมคืนหนังสือกันได้ง่ายกว่าเดิมอีก วิธีใช้งานตู้นี้ก็ง่ายมากๆ แค่มีแอป MyTK พอเปิดมาก็สแกน QR code ตรงนี้ เพื่อล็อกอินเข้าระบบ จากนั้นก็เลือกหนังสือได้เลย จากหนังสือเด็กนิยายวรรณกรรมก็มีครบทุกความต้องการ ซึ่งทุกคนต้องมีเงินประกันในแอปก่อนนะ ถึงจะสามารถยืมได้ พอได้หนังสือที่ต้องการก็ไปที่หน้าตะกร้าแล้วยืนยันรายการ เราก็จะได้หนังสือออกมาแบบนี้ การที่ตู้ TK Mini มาอยู่ที่สถานีกลางบางซื่อแบบนี้บอกเลยว่าดีมาก เพราะพอยืมหนังสือเสร็จเราก็สามารถพกน้องออกเดินทาง รอรถทำงานกินข้าวนั่งฟังเพลง นั่งคาเฟ่จะทำกิจกรรมอะไรก็อ่านได้ไม่สะดุด พออ่านจบเราก็สามารถเอาไปคืนง่ายๆที่ตู้เดิม หรือคืนที่ TK Park ได้เลย โดยรับเวลาอ่านเต็มอิ่มสูงสุดถึง 14 วัน โบว่ามันทันสมัยแล้วก็สะดวกมาก การยืมคืนหนังสืออยู่ในเส้นทางการเดินทางของเรา ใช้งานก็ง่าย แถมยังได้ใช้เวลาว่างกับการอ่านหนังสือมากขึ้นอีกด้วย ใครจะเดินทางไปต่างจังหวัดท่องเที่ยวหรือใช้รถไฟ อย่าลืมแวะเวียนไปลองใช้หรือยืมหนังสือได้ที่ TK Mini Black ตรงบริเวณประตู 4 อาคารสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์เปิดบริการทุกวันตั้งแต่ 6 โมงเช้าถึงเที่ยงคืน หรือตามเวลาเปิดปิดของอาคาร และพิเศษยิ่งกว่าเดิม นอกจาก TK Mini Black แล้ว ที่นี่ยังมี TK Mini Red ตั้งอยู่บริเวณอุโมงค์ทางเชื่อมระหว่างรถไฟฟ้าสายสีแดงและสีน้ำเงิน เชื่อมเข้าสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์อีกด้วย ใครเป็นชาวนอกเมืองหรือแวะไปเปลี่ยนสายรถไฟฟ้าที่บางซื่อเป็นประจำ ก็อย่าลืมมายืมอ่านกันเยอะๆนะ แล้วรอบหน้าโบและ Urban เจอนั่น จะไปเจออะไรอีก อย่าลืมติดตาม Urban Creature ไว้ด้วยนะ